เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในสมัยนบีครับ มีชายสองคนเข้ารับ islam กับนบี แล้วไปออกญิฮาดในหนทางของอัลลอฮ์ ปรากฏว่า คนหนึ่งจากสองคนนี้สิ้นชีวิตในสนามรบอีกคนหนึ่ง ไม่ได้สิ้นชีวิตหลังจากนั้น1 ปีเขาสิ้นชีวิต ปรากฏว่าท่านตอนฮะได้ฝัน นอนหลับแล้วก็ฝันไปว่า มาลาอิกะห์มานำคนที่เสียชีวิต คนที่สองที่เสียชีวิตอ่ะหลังจาก1 ปีแล้วเนี่ยเสียชีวิต พาเข้าสวรรค์ก่อนคนตายชะฮีดคนแรก ท่านตอนฮะก็เลยตื่นเช้ามาก็มาคุยกับบรรดาซอฮาบะห์ซึ่งแปลกใจมาก ซึ่งเราเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าคนตายชะฮีดเนี่ยต้องเข้าก่อน แต่ไฉนเลยคนตายที่สองซึ่งไม่ได้ตายในสนามรบแต่ไปออกญิฮาดด้วยกันแต่ไม่ได้ตายในสนามรบกลับเข้าสวรรค์ก่อน พอเหตุการณ์นี้ที่ท่านตอนฮาเล่าให้กับซอฮาบะห์ฟังไปถึงหูท่านนบีนบีก็เลยออกมาหาต้นฮากับซอฮาบะห์ว่าพวกท่านแปลกใจอะไรกันนั้นหรือ ต้นฮาบอกว่าท่านรอซูล ฉันเนี่ยฝันเห็นว่าชายสองคนที่รับ islam กับท่านรอซูลคนหนึ่งตายในสนามรบอีกคนหนึ่งตายหลังจาก เพื่อนคนแรกที่เขาตายเนี่ย1 ปีแล้วก็ไม่ได้ตายในสนามรบด้วยแต่ทำไมเข้าสวรรค์ก่อนคนแรกนบีบอกว่า ท่านจะแปลกใจอะไร ก็ในเมื่อชายคนที่สองเนี่ยเขาอยู่มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนไหม บาละใช่ครับท่านรอซูล แล้วเขาเนี่ยซอลลากะซาวะกะซาซัดยะตาฟิศซอลาและเขาละหมาดนั้นละหมาดนี้สยุดนั้นสยุดนี้ใช่ไหม กอลูบาลา ซอฮาบะห์บอกใช่ครับท่านรอซูล ท่านรอซูลก็เลยบอกว่า ฟาอินนะฮุมา อับอาดูฟิลอาร์ดิฟิสสมาอีวัลอาร์ดิ จะแปลกใจอะไรในเมื่อคนสองคนนี้จะมีระยะห่างระหว่างชั้นฟ้าและแผ่นดิน พี่น้องได้อะไรครับ อุลามะอธิบายหะดีษนี้บอกว่า คนที่ตายชะฮีดคนแรก เข้าสวรรค์ก่อนคนที่สองก็เนื่องจากว่าคนที่สองนั้นในปีที่เขายังไม่เสียชีวิตเขามาเสียชีวิตหลังจาก1 ปีเนื่องจากเขาผ่านเดือนรอมฎอน เขาได้ถือศิลอดในเดือนรอมฎอนได้ละหมาดตะเราะเวียห์ที่สำคัญเขาได้ผ่านคืนไลลาตุลก่อน ซัลลากะซาวะกะซาภายใน1ปี365วันโดยประมาณเขาละหมาดฟัรดูวันหนึ่ง5เวลาปีหนึ่งกี่เวลา ละหมาดซุนนะห์ปีหนึ่งกี่เวลา เขาสุญูด ทั้งปีนั้นกี่สุญูดด้วยกัน ฉะนั้นพวกท่านไม่ต้องแปลกใจทำไมคนนี้ได้เข้าสวรรค์ก่อนคนแรก พี่น้อง หะดีษบทนี้เนี่ยทำให้เราได้ชุกรต่ออัลลอฮ์ว่า เมื่อใดก็ตามที่เราเข้าวันที่1รอมฎอนเราต้องมีความยิ่งใหญ่ มีความรู้สึกยิ่งใหญ่ในชีวิตเพราะเราเข้าไปสู่เดือนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด